กินแน่ กินแน่ ขี้ถี่แท้ลูกพ่อบุญนี่เฮ้อ
นั่นขี้ถี่หมูเหี่ยซ้ำมัน
บ่เฮ้ย
อ่ะ เช็ดลูก อ่ะ เช็ดนะ
เช็ดแล้วแม่ มันเปื้อนนะ
เช็ดลูกละ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟซีทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเลย พาก็ขึ้นมาแต่ลกกล้าพี่น้องเอ้ย
กินแน่
แต่เอื้อยพายังบ่ได้ขึ้นมากับละบ่าว โอ้ย เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ไปตู้พุ้นโลดติ
ไปนำตู้โลดเพิ่นว่า
ไปนำตู้บ่ ไปบ่
จะคุมของกินนำเพิ่น ไปนำตู้โลดเพิ่นว่า
เฮ้ย ข้อยว่าสิไปเอาลงหลังเรือไปเอาได้ไปเฮ้ย
อย่าไปลูก ตกแล้ว ตกแล้ว หามาแม่
หลานสิไปนำเนาะ
เมื่อยสระผมอีกแล้ว เปียกเบิดพี่น้อง ป้าจ่อยขึ้นมาแต่นั่น พากันย่างมามื้อเช้านี้กะพี่น้องเนาะ
ใส่นะแม่นี่
พ่อบุญโทรมาบอกว่า แบ้ตำรถว่ะ จักสิว่าคำใดพี่น้องเอ้ย เจ้าสิบ่มีแฮงดอกกะ <laughs> พี่มาพี่
พาหลานไปเด้อ
เด้อ ไปไส ไปทางใด หืม เลย สิไปไส ไปลกกล้าบ่บัดนี้นะ
ไปนำ
ฮะ
ไปไส
ไปไส
พี่หนักแน่ เอ้ยนาเราลกกล้าน่ะ อ้าว เอ้ยนาเรานั่งเสมื่อยแล้วก็เอ้ยพาน่ะ
ไปไส
ไปให้เอ้ยพากินน้ำเนี่ย
ไปพาไป
ไป
ไปท้อง พาไป ไป
ไปคุมบ่ได้ลกมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน
เข้ามาเลย บ่ได้แวะฮอดเฮือน
บ่
มาอุ้มก่อน มาอุ้มก่อน
<laughs> เอ้ย กล้าก็พอดีงามพี่น้อง มื้ออื่นแหละสิลำ เอ้ยนาไล่จักมัดแล้ว เอ้ยนานี่ <laughs> ยังอีกช่องผู้ เอ้ยนาเอ้ย เอ้ยนาเชียว สู้ๆ เชียว บอกเอ้ยนาด้วย
ได้ยังบ่จุกเป็นโลได้นี่เหรอ
ผู้ละว่าวเลยสะวะ
ขอกินนั่นเป็นเช้าเถื่อมันยังว่าโนโน
สบายดี
มันฮู้คนเฮ็ดเวียกได้น่ะ
ละว่าวเลยจ้า บ่ให้ละว่าวกินบ่ลูก
ฮะ บ่รู้บ่กล้าบ่รู้บ่
หาเราสิไปหาละว่าแล้วละลิก โอ้ โอ้
นั่นแล้วลงมาแล้วเนาะ
เราจะไปหาละว่า
นั่นแล้ว
ว่ายังนะ ละว่ายัง
ยังเลยบ้ายังเลย
ห้องหมู่เยอะปะ
บ่ พี่มานั่งพี่ลูก
บ้านห้องหมู่เนี่ยฮะ มาแม่ค่ะ อยู่ยังหันน่ะกินกล้าบ่ มาแม่หมู่ค่ะ
ไปได้ไป ไปได้ไปไปไปคุณอ่ะมันกินพวกมันหัวอยู่
โอ้เหี้ย ไล่เลยไหมลูก ชั่วแท้งัวหมูนี่
โอ้ยมาถึงหรอกนะ
เงินไม่เอาไปผูกเลย
แล้วเรา
อือ อือ บ่ละ ถามนะว่าอยู่เมื่อยบ่เหี้ย
เมื่อยอยู่
แล้วบ่เมื่อยแล้วเรานั่งตั้งนะว่า <laughs> ว่าบ่ได้อยากไปนั่งนำนะว่าบ่
ดานแม่กำลังใจเลยกับบ่เมื่อยไปเลยหรอก
บ่อยากนั่งนำเราบ่ลูก
โอ้ทางนั้นงามเนาะทางนั้นเนาะ
มันอ้วผุยเลย กันโลกแล้ว มันพลอยอยู่สบายอยู่แต่ว่ามันอ่อนกาอ่อน
แน่นอน แต่ว่าส่งนี่ตะเกียนเป็นสีฟ้าเลย
<laughs>
เป็นน้องไปกลมันบ่ ไปกลมันบ่
เอ้ยหน้านี่ก้นมันก็เก่งไง เออ
มันได้นี่สิ
เลย
มันตื่นที่ตมแล้วอยู่ทางบ่ได้
เลย
มันกลืนได้
แล้วกับไพ่อีกอันนี่ไพ่ลูกก้านี่ลูก ป้าสวย เอ้ยนะเจ้า น้องวัดนะ น้ำก็มีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยเออน้อยสลามให้นี่แหละ พุ่นกับบ่มีพุ่นกับบ่มี
บ่ตกมือแดงนี่บ่มีบ่อนดำเนาะ
อืม สำตกบ่มันก็ยังพอได้ดำอยู่ อื่นนี่ดำได้อยู่ นั่นน่ะ บอกให้เราบอกสู้ๆอยู่ให้อะไรสู้ๆนะ สู้ๆ สู้ๆเด้อ
คือกระโบกซื้อยังบ่ลงมาลกก้าที่ต้องมันมี บ่เบานะ
เมื่อยบ่เบาจ้ะ ฮะ เบิ่งแม่ปลาไหลหมูปลาไหลหมูไปลูกไปถูปลาไหลหมูไปผูมันจะกินก้ามันกินก้าว่าเบิ่งแม่ปลาไหลก่อนเด้อแม่ปลาไหลก่อนอู้ อู้อู้เว้ยเบิ่ง อู้ อู้ กินเหียนบ่แหละแถวคะน้านี่เนาะ ไปลูกไป ย่างขึ้นไป ยังนั่งยืนอยู่นี่บ่ บ่เฮิงปานใดก็ลงดินขี้ตมนะนี่มึงนี่
กินบ่ขี้ตมนำแม่นา
มึงแน่เอ้ยนาเฮ็ดหยังนะ อู้ เอ้ยนานี่จ้ะ บอกปุ๋ยลงโลกาแม่เชียว ลงโลกาแม่เชียว ลงโลกามันพาพุตี้ <laughs> ปุ๋ยลงโลกาแล้วมันว่าพุตี้เพิ่นว่า
บ่นะ
เจ้าปวดเยี่ยวบ่ลูก ปวดเยี่ยวบ่ แม่แกส่งให้ไหม บ่อิ่มนะบ่ ไป ไปยัง ขึ้น
ไป ไป
ไปยังไป ไปกินแมมนี่ เฮ้ยเด้ กินแมมนี่ เอาแม่เจ้าอยากได้น้ำแข็งอะ จับเอาลูก
ลงมาเลยแม่ว่ะ
จับเอา ทำอยากได้น้ำแข็งอะ
มาเลย
บื้อ บ่
แต่น้ำแข็งเด้อ
<laughs> จับเอาแต่น้ำแข็งเลย เอา ไปมานี่ แม่นให้พากินแมมนี่ ทำตัวบ่กินกะ ไปยัง ย่างไปขึ้นไป
เมือละบ่
เมือก่อนเด้อสิดอก
ลงก้าเด้ ลงก้าเลยนะนี่ ลงมา ลงมา ลงมานะแม่ ถือกระโบกซื่อ
มันขี้เหร่ขี้ตมบ้านนะ
ลงมา ลงมา นี่ลงก้าเลย
คุมแล้วก็อดบ่ได้
ลงก้าแล้วบ่
คุมแล้วก็อดบ่ได้ แล้วก็ลกแล้ว แล้วก็ เฮ้อ เฮ้อ
ลงมาบ่ตกอะ
ฮะ เออ ให้พาบ่ แม่ไปไหว้ของเก่าเด้อ ไหว้ของเก่าเด้อ
เดี๋ยวมา ของนี่นะ
ไปย่างไป เดี๋ยวไป ก้าน้อย ผู้ดีดำ ผู้ดีสไลด์ง่ายได้นี่ แข็งตอกตอก ผู้ดีบ่เปลืองนะ ของเอื้อนาก็ช่องสิแข็งอยู่ ของเอื้อนาก็ แต่ใส่ปุ๋ยว่านนี่ติ
ใส่ปุ๋ยว่านนี่
พอดีลกตัวนั้นเบิดตัวนี้ต่อ
ตัวนี้ก้าน้อยนี่นะ ก้าน้อยก็สิ
ไปลูกไปขึ้นไป โห แล้วซาดบาดนี้เห็นน้ำแข็งเลย นั่งเผาน้ำแข็งแล้วซาดเท่านั้นบาดนี้
มาตู้สิกินนี่
จักโมงทองเดี๋ยวนี้ จักละ
4 โมง 25
ไปขึ้นไป
หนีบ้านบางหอยก็นั่งแน่เดือบกูขี่เดือมมาเมา
มันตายไปเลย นี่มันมีอันหนึ่งบ่
มีได้ใช่แท้ แม่ แม่ได้ลูกแท้ เห็นหน้าก็รอ
ว่าคนใช่เนาะ ของเอื้อยไม่น่าว่านับบ่ก่อนจังหวัดได้ว่า ของเฮา 2 4 6 8 10 12 14 16 5,000 10,000 15 20 25 ได้ 25 แล้วนึกๆ
<laughs>
นี่ได้เมียสองมัดละพันบ่
อัน
สามมัดห้า
สามมัดห้า
ยังอีกสองมัดก็ได้ 30 ได้
ไปลูกไปขึ้นไป ไป ไปย่างไป ไปเดี๋ยวเหนือแม่เอาให้ ไปย่าง ขึ้น อู้ ระวังล้มเด้อลูกเด้อ แล่นนะ พี่เด้อ มาทางพี่เด้อ แงกแงก ง่วยง่วยง่วย
ไปไปย่างกู
ปึ๊บ บ่ล้มดอก ไปย่าง เออ เก่งอยู่
ไปไป
เฮ้ย เฮ้ย อู้ เก่งแท้อันนี้
คนเด้อ ตู้สิลักกูเด้อ
ไอ้ว่าน้ำแข็งไงลูก ไป ก่อนสิได้มะม่วง 40 ป้า ทางนี้งามมาดี ทางนี้มันไง ทางนี้งามมาดี ทางนี้มันไง แต่มันบ่มีน้ำทางนี้ โอ้ เก่ง เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นลูกละ โอเค ขึ้นเทิงเฮือนบ่ลูก หรือถอดเกิบ นั่งก่อน นั่งก่อน โอ้ เก่งแท้ ถอดเกิบเป่ง โอ้ เก่ง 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 สวัดออกแล้วบ่ลูกนะ สวัดออกแล้วบ่ เก่งแท้ ทูจ้าก่อนลูก ทูจ้าก่อน คนเก่งเฮ็ดอะไร จ้า จ้า มาลำ มาลกก้าหรือป้าลุง มื้อนี้ซะ มื้ออื่นสิลำมื้อแรกเลยซะ
เหนียวอะ
เหนียวอีกแด่นะ <laughs> ป้า อากุ้ง
โดย
คือเหี่ยวคือบ่บอก
บ้านนาเหี่ยวใจโชค
เอ้ย คือบ่บอกแม่ เมื่อกี้นี่แม่คือให้เหี่ยวแล้วลูก เดี๋ยวบ่สุดบ่ หลายคนอายบ่ เอาส่งมาให้น้องในกระเป๋า ไปเปลี่ยนไป ขึ้นเปลี่ยนไป ไปลูกไป ไปใส่ส่งก่อนไป เอ้ย คุ้มเอาลงส่งมาให้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนส่งก่อนลูกอะ เปลี่ยนส่งก่อน อ่ะ ให้คุ้มเปลี่ยนส่งให้ก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วแหละ ไปใส่เกิบเลยลูก ใส่กินข้างหนึ่งเลย ใช่ป่ะ อีพ่อเราขึ้นเทิงบ่ เออ
มาอยู่คือหอมแท้วะ
กี่ว่าไพ่ใหม่หมอนะ เอามา ป่าลำจำจำ ลูกสิไปไสน่ะ ห้องคุ้มไปเบิ่งหมาน้อยยังค่ะ พี่หมาน้อยพี่ อีปุ้ย อีปุ้ย ไก่กูตายแท้ๆ บัดนี้ <laughs>
มาแม่นาง บ่มีหยังล่ะเอ้ย บ่มีหยังดอก ดีอยู่
น้องวัดเอ้ย คือบ่ใส่เกิบลูก เด้อ ไปเด้อ เมือบ่ เมือบ่ บาดเมือบ่ บาดเอ้ย บาดเอ้ย เมือบ่ลูก บาดสิย่างเมือบ่ ด้วยสิขี่รถนำคุ้มนี่ คุ้มสิพาตกคะนาเด้อ จะไปให้ลูก จะไปได้นะ เอาหมอนเลย น้ำนะ แล้วบ่าวอาบน้ำไหมลูก มาเลยแม่ มาพี่ เจ้าคือบ่ใส่เกิบลูก โอ้ ตะเต้นบ่นะ เต้นก่อนบาทหนึ่ง เต้นก่อนบาทหนึ่ง เอ้ย แมงวันตอมหน้าบ่น่ะ ตึงตบนะ เบิ่งหาแม่ เบิ่งให้มาเบิ่งใกล้ๆ ไวๆ ไวๆ ตะ หอนก้นหอนด่าง โอ้ย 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 ถามคุ้มยกคุ้มเยอะ ให้กันเมือน้ำบ่เยอะ มาหน่ะแม่ ใส่เกิบนะ
บ้าน ย่างเมือบ่
มื้ออื่นสิผากซื้ออันซ่าหมักน็อตนำเอื้อยคุ้มก่อน อยู่ห้านแว่นตาใหญ่นะ เอ้า มันมีเขียนบอกอยู่ ห้านชาไข่มุกอะไร ห้านมังกี้บ่ โอ้ย ซ่านกันกินมื้อนั้นกันงวกมาว่าสิดูดแมงวันลงหั่นเลย เอา <laughs> ดูดกับจิใส่เกิบเอง
สิจับตีนเองใส่ได้นะ
โรย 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 ใส่บ่ อ่ะ จับ จับบาแม่ก่อน จับบาแม่นี่
โอ้ย อาบน้ำนี่แหละว่าหนายังมีแต่ขี้ตม
โอเค มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ ใส่แล้ว มาพี่ มาแม่ มาแม่ มึงนี่ไอ้แรงให้ยังนายแรงเทิงนายแรงโหลดลงมาอุ้มนะฮะ มาแม่ ฮะ มาพี่บัด
มาหน่อยนะว่า อย่าไปจับบ้านท่านนะปืนตาแล้ว
มาพี่ แม่มันให้อ่ะ แม่มันให้อ่ะ มาไว้ มาไว้ เออ
จับหน่อย
บ่จับ แม่ย่าน มีงูจักนะ เฮ้ย เฮ้ย หน่อย อึ แม่บ่จับ แม่ขี้เดียด เออ มาหน่อยแม่ มาหน่อยแม่ มาพี่ มาไว้ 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 มาพี่ลูก มาไว้ มาไว้ ออกมาพี่ไว้ เออ หมากวีว่าเอาออกมาดินนอกพี่มัน เอามายืนค่ะ มันงำควบคุมของสามรู้แล้วว่า มันก็ตัดทิ่มเลย โอ้กกนั่นแล้วก็บักแล้วพุ่นน่ะ
ดีได้ โอ้ยเจ้าขี้บักมันเฮ็ดอย่างเฮือนสิใหญ่
ประตูวักหมักกกหมักพลังถิ่มเบิดแล้ววะ โน่โน่แล้วหลานมีแต่โน่กับโน่แล้วตัดถิ่มพลังนะ
แต่สิคือจะเปลี่ยนเครื่องตัวต้องมากัน
บ่ประตูวักกกหมักพลังถิ่มแล้วบาดบาดโน่โน่โน่อยู่เบิดมือเบิดเวน เตะกระตุบน้ำออกขึ้นไปง่อยบ่นะ เด้งแท้นี่ บ่ ยังคือเด้งแท้นี่ ลูกพ่อบุญนี่บ่ มา มา พ่อบุญให้อะมะ บอกพ่อบุญช่วยสู้อยู่อะ ใช่ รถป่าพี่ป่าให้เลย เห็นได้ปะนี่ บอกปานไหม ป้าสิหรอก เดี๋ยวเห็นได้ดกขี้ดินนะ โดย ขอบ ทุจาก่อนไม่ใช่ทุจาก่อน จาก่อนจาก่อน จาก่อนแม่จะไปหาเก็บมาให้แม่จะไปหาให้จาก่อนใจก่อน เฮ็ดได้ทุจานะ ทุจาเด้อแม่จ่อยพอก่อน จาก่อนตีหมอนี่
จ้าบ่ดีสิ
<laughs> บ่จ้ากันพอดีอันนี้
ไปว่าจ้ากันพอดี ไปไกลบ่ลูกบ่
โอ้เก่งงามเลยวะ ว่า ตีนใหญ่กว่านี้บ่มีบ่เราบ่ได้เด้ บ่ได้เด้จริงเลย โอ้งามขนาดวะ
มาพี่ได้
งามไม่ดี เขา
งามบ่
เลยนี่ฮะ
งามบ่
เขาเกิดน้อยเลย
ว่าใช่อานะ ใช่อาทองนะเมื่อตอนไหนอาทอง ฮะ อาทองเมื่อตอนไหน นี่อาทองเมื่อปะหลานซับบ่ถ่าหลานพอดี บ่
มาสนไปแล้วมานาม่วน
บ่ได้ชวนไผนะมานะ เสียมน้ำมัดปุ๋ยก็มาน้ำติ
เบิ่งมีไฟบ่บ่มีเนาะ
อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ
เอ้ยมีไฟด้วยนะ
มาเลยแม่
จวดเลย ดู บุดิบุดิบุดิ
ย่านย่านทั้งน่ะ มาพี่
ใช่ หาน้อยนะ บ่ให้ เอื้อยท้องมึงมา หาน้อย
เฮ็ดเด้อ ใช่พอบุญนะ ฮะ ฮะ ป้าขึ้นเทิงปะ ขึ้นเทิงปะ มึงนะเอ้ยหน้านั่งดินกี่ตมนะเอ้ยหน้าดินกี่ตม เอ้ยหน้ายาแม่ชะเอียได้ชะ ขี้เดียดเด้ชะ เอ้ยหน้าเอ้ย
มานะ
มาเลย มากินข้าวเมื่อคุ้มไป
ไปเด้อไปเด้อ
ไปขึ้นเทิงมาลูกไปไปกินข้าวไปกินข้าวแล้วเมื่อไป
อืม
ไปลูกไป
ไปเด้อ
ไปลูกไป หัวหน้าประตูก็ขึ้นเลยคุ้มมาขึ้นไป
เอาว่าคือเอาบ่
ขึ้นไปลูกไป มาพี่ มาพี่ ไปอ่ะถอดเกิบนะ ถอดเกิบกัน เห็นแล้วถอดเกิบนะ เออสั้นออกแล้วบ่นะ สะบัดออกแล้วบ่นะเก่งแท้นี่ ขึ้นมานี่ ผู้ไปขึ้นทั้งใหม่ทั้งจับจับหัวขนายทั้งนั้นได้ บาด
กับเกี่ยว
บาด จับจับผูจับตัวน่ะจับจับขึ้นนะลูก นี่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 เบิ้งแม่สิหัดให้ขึ้นนี่นี่จับจับนี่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  จับอันนี้ขึ้น จับขึ้น
มามามาตกเลย
จับขึ้นลูก แม่บอกว่าให้หัดจับนี่จะได้ขึ้นเองเป็น
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ ไปกินข้าวกันพี่น้องกันเนาะกินข้าวแล้วก็สิเมื่อบัดนี้เนาะ
มามา
ใช้นาดกไก่
ใช้เวลาเราขึ้นบ่แห้งพุ่นน่ะเวลาอยู่น้ำก๊อก เอานี่ลองกินนะกล้วยนี่ บูดอะบ่นี่
กิน
ไปกินไปลูกไป
มา มันแซ่บกว่าอันเช้านี่วะ มันเปื่อย
เอาบ่
เจ้าอยู่ได้เนาะบัดนี้นะ
โอ้ยครูมาให้ไหม
เจ็บ
บูดได้จ้ะเคยบ่
ไปปลาดุงเลยเขา
นกกาขึ้นมาไม่เมื่อย กินบ่ลูกข้าวนะกินบ่ อ่ะ ใจก่อน
อืม ให้ผ่านนะพู
ใจพานน่ะ
นั่งพู มึงไง
ถามโยนบ่อยากบ่เหรอพาเอ้ยบ่อยากบ่
ตาเมื่อย
มากินบ่ข้าวนะ
โอ้วันหลายใช่ไหม
เอาไหมลูก
นี่นะนี่ เปื่อยผักนะ
อืม
ต้มบ่ถ้าเว้นนี่นั่นทำ
อ่า
หยาบ่เป็นกินฮอดบ่ได้
พวก อยู่ว่าได้เอง
ให้ไปตู้ไปให้ไปตู้ไป
อืม
ให้ไปตู้กินไป
นั่น
เอาลงไหมให้ไปตู้
มาลงไหม
ให้ไปตู้หรือให้คุ้ม ปุ๊บ
เอาไปลูก ให้ไผ ให้คุ้มบ่เออให้คุ้มให้คุ้มดอก กินละ
ไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวป้าจ่อยก็จะไปกินข้าวก่อน ข้าวแล้วก็เมื่อแล้วพี่น้องเลยเนาะ
เจียวคุม ห่านลืมเลยได้เจียวคุมกัน
เมื่อย
ให้ลืม
เอาเหือนะเอามาละ
<coughs> อย่านุ่นถือผ้าขาวเลยลูก
มันมาครับไป
บีให้มาให้ทาบ่อน
กาพี่น้อง มักบี
โอ้
มักดิ่นของไอทิดเด้
โอ
เป็นโลหกเท่าหัวนี่
้
มันจะได้ฮะ
กะกักอ่ะ
โอเคฉันนะ
ก็ว่า
ไปแล้วปลาดุงสบายดีเด้อ